เพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมคนถึงเยอะขนาดนี้ เนื่องจากว่าพระพุทธไสยาสน์ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็น พระพุทธไสยาสน์พระนอนที่มีความงามเป็นอันดับสามของโลกครับผม นี่เราพามาดูความงามของ พระพุทธไสยาสน์ ครับผม บริเวณนี้ครับผมจะเป็นบริเวณไฮไลท์ที่ถ่ายพระเศียรพระ สวยงามสุด เพื่อนๆครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับผม นี่บริเวณหน้าพระพักตร์ท่าน วันนี้คนเยอะมากครับเป็นวันอาทิตย์ เพื่อนๆครับเดี๋ยวผมขอให้ อะไรสนุกๆเล่าให้ฟังครับผมพระพุทธไสยาสน์องค์นี้ครับผมเป็นพระพุทธไสยาสน์ที่มีความงามมีความงดงามเป็นอันดับสามของโลกครับผมแล้วก็ในเมืองไทยก็เป็นอันดับสามที่มีความขนาดความใหญ่เป็นอันดับที่สามเหมือนกันครับผม เรียกว่าพระ บริเวณของ พระวิหารพระพุทธไสยาสน์แห่งนี้ครับผมสร้างขึ้นในบริเวณวังเก่าของน้องสาวรัชกาลที่หนึ่ง
Ya, dari ujung.
อืม แล้วก็สำหรับ พระพุทธไสยาสน์องค์นี้ครับผม นี่เพื่อนๆเป็นพระพุทธรูปที่มีความเชื่อว่ามาขอ โชคลาภครับผม ผมไม่ขออนุญาตติดหน้าคนนะครับนะมันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ครับ แล้วก็ พระพุทธรูปพระพุทธไสยาสน์แห่งนี้เป็น พระพุทธพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามนะครับนะ แล้วก็เหตุผลที่ผมพามาที่นี่แห่งแรกเนื่องจากว่า พระวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพแห่งนี้ครับผมเป็นวัดชั้นเอกชนิดพิเศษชนิดพิเศษหมายความว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญ